สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch My Channel อะไรไว้
Watch My Channel
หมอนไปไหนอ่ะ
ไม่เตรียมพร้อมเลย
โอ๊ย
อยู่ข้างๆอ่ะ
เริ่มปีใหม่แล้วก็ยังเป็นคนอย่างเงี้ยทุกคน
เออทุกคนวันนี้นะคะวันที่หนึ่งมกรานะคะ ก็ยังเป็นคอนเทนต์ Watch My Special จ้า
เย้ Happy New Year ทุกคนด้วยนะจ๊ะ
Happy New Year ทุกคนด้วยนะคะสองห้า
สองห้าหกห้าใช่ไหม
ใช่
หกห้า สองพันยี่สิบสอง นะคะ
ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคน
ใช
จริงของเรา
่
ใครที่อยู่บ้านเหงาเหงาปะปะปิปีก็มาดู
ด้วย มาดู
มาดู
WatchWhy Channel
เรา
Watch Channel เป็นเพื่อน
ได้ ลงต่อเนื่องมาแบบบ้าคลั่งนะคะ
เป็นเพื่อนทุกคนปีใหม่ก็ไม่ได้หยุดนะ
จริง
ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนแล้วบอกเลยว่านี่เป็น
ลงอย่างบ้าคลั่ง
Content อีกหนึ่งอย่างที่น้องๆรอคอยมาก
อืม
จริง
ๆ แล้วก็เราห่างหายจากการทำ คิว แอนด์ เอ ไปนานมาก
เราทำครั้งแรกก็คือตอน
นานมาก
สองหมื่น subscribe
ใช่
ใช่
ซึ่ง
นานมาก
เราเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะไม่เคยดูคลิปนั้นแหละ
ใช่ใช่
ด้วยความที่น้องๆใหม่ๆเข้ามาแบบ
ใช่
sub เราเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นถือว่าครั้งนี้จะเป็นการตอบ คิว แอนด์ เอ ระดับแบบละเอียดแบบสุดนะคะทุกคนเจาะลึกมากๆแล้วก็
เจาะลึก ถูกต้อง
ยาวนานกันไปจนถึง สี่ part ด้วยกัน
ถูกต้อง
อืม
คิว แอนด์ เอของเราจะมีถึง
ไปเลย
สี่ part
ใช่
ลงต่อเนื่องกันไปนะคะวันที่หนึ่งก็คือวันที่หนึ่งวันที่สองอย่างละสองคลิป
ถูกต้อง
อือหือ
ถูกต้อง
จุกๆนะคะ
ทุ่มครึ่งกับสี่ทุ่ม
งั้น สำหรับวันนี้เป็น part หนึ่งนะคะก็จะเป็นในหมวดหัวข้อของแบบว่าที่มาที่ไป
อืม
Watch Why รู้จักกันได้ยังไงทำไมถึงมาทำช่องต
เออทำไมถึงมารวม
อ่ะการรวมตัว
่างๆ
ตัว
อ่า
ต่างๆ หรืออะไรยังไง
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพวกเราเนี่ยก็เหมือนกับเคยตอบไปแล้วครั้งหนึ่งเนาะแต่
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ว่าแบบตอบคร่าวๆนะ แต่ว่าวันนี้ก็เนื่องจากว่ามีน้องๆแฟนๆเนี่ยใหม่ๆเยอะมากก็ขอบคุณที่ทุกคนตาม
ครับ
สนใจเนาะ
สนับสนุนเรานะคะ
จริง ใช
ก็เลยอยาก่จะมาอธิบายให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ถูกต้อง
อ่ะ
มาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยจ้า
ไป ไปที่คำถามแรกจ้า
พวกพี่ชื่ออะไรคะตอบหนูหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
อ่ะ
ไล่ไปเลยพี่เตยเริ่ม
ชื่อเตยค่ะ
อ้อมใจค่ะ
ชื่อไว้ค่ะ
ชื่อเตยครับ
กรีนค่ะ
เออ
โอเค ไปค่ะเร็วๆ ไปกันเร็วๆคำถาม
ข้อสองพี่ดนคือชื่อกรีนด้วยใช่ไหมคะ ด้วยความสงสัยใครรู้นะคะพี่กรีนสรุปชื่อว่ากรีนหรือชื่อดนคะ พอดีหนูสับสนมาตลอดเลยค่ะ แล้วสรุปพี่ที่ชอบ เอ เค ก็คืออีนี่นะคะชอบชื่อดนหรือชื่อกรีนคะ
อืม
ค่ะ
คือต้องเกริ่นก่อนว่าเรื่องนี้มันเป็นตำนานตำนานที่แบบไม่มันมันไม่มีคำ
ตำนานตำนาน
ไม่มีที่มาที่ไปอ่ะ
ตอบไม่มีที่มาที่ไป คือจริงๆแล้วอ่ะพ่อตั้งให้ชื่อเล่นว่าชื่อกรีน
อืม
โดยกำเนิดชื่อเล่นชื่อจีน
กรีน original ชื่อเล่นน่ะชื่อกรีนจริงๆ
กรีน
อืม
ซึ่งพ่อชอบเล่นกอล์ฟมากเลยตั้งชื่อเราว่ากรีนเสร็จทีนี้
อืม
อืม
เราก็เข้าโรงเรียนมาตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยม แล้วก็แนะนำว่าเฮ้ยสวัสดีเราชื่อกรีนนะ
อ่า
ชื่อจริงชื่อดลพร
อ่า
แต่ทุกคนนั้น
มันคือ เรียกว่า
ยังอย่าเพิ่งขัดเขาสิเรื่องของเขา เออ
มันเป็นตำนาน
มึงชื่ออะไร มึงชื่ออะไร ถามพี่กรีนค่ะ มึงชื่อกรีนเหรอ เขาถามพี่กรีน
แค่เริ่มก็ตีกันแล้ว
อ่ะ อ่ะเอาเอาต่อพี่นนท์
เออคือมันเป็นมันเป็นตำนานมากเพราะว่าไม่มีใครเรียกเราชื่อกรีนเลยน้อย
อุ๊ย
เออ
น้อยมากที่เพื่อนอ่ะโดยเฉพาะเพื่อนอ่ะเรียกชื่อกรีนแต่ว่าคนคนที่ไม่ใช่เพื่อนอ่ะจะเรียกชื่อว่ากรีนใน
อืม
อืม
ครอบครัวอย่างเงี้ยก็จะเรียกกรีนตลอดแต่ว่าไม่รู้ทำไมเพื่อนทุกคนทุกโรงเรียนที่ย้ายมาไม่เคยเรียกชื่อเลย
อืม
จะเรียกชื่อว่าดนเพราะว่าชื่อจริงอะชื่อดลพรเขาบอกว่าก็ไม่รู้ว่ามันมันไม่เข้าปากเขาอะ
อืม
อืมโดนมันเข้าปากอ่ะ
เหมือน ใช่เข้าใจคำเข้าใจใช่ปะ
ไม่แต่ว่ายุคเรามันเป็นยุคที่ชอบชอบเรียกชื่อจริงด้วยแบบชื่อ
ใช่ต้องเกริ่นก่อน
อืม
ต้นไม่ก็ชื่อท้ายหรือชื่ออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ทุกคนนึกออกไหมว่าตอนประถมอ่ะอย่างอย่างเราเราอ่ะคือเขาจะเรียกกันด้วยชื่อจริงทุกคนคือตอนนั้นนะก็คือจะจำชื่อเพื่อนในห้องอ่ะเป็น
อืม
ใช่
ชื่อจริงหมดเลย
สมศรี
เดี๋ยว
อุ้ยแรง
แต่มันไม่มีจริงๆนะ
สมศรีแล้วไง
แต่มันตั้งแต่ผู้ใหญ่แหละแม่เพราะผู้ใหญ่จะชอบเรียกชื่อเล่นเอาคิดว่า
สวย
คือผู้ใหญ่อ่ะอาจจะเรียกชื่อเล่นแหละเพราะว่า
เดาอะความเดาอะเนาะ มันถึงว่ามันเอา
เอ็นดูน่า
หมายถึงว่า
เอาชื่อเอาชื่อจริงมาเป็นคิดว่าเป็นชื่อ
รัก
เพราะว่าแต่ครอบครัวเขา
เล่นอะ
อืมไม่ไม่หรอกไม่รู้
เข้าทำงานเข้าทำงานเขาก็ไม่เรียกเราดนเลยนะคือแบบมีแต่เพื่อนจริงๆที่เรียกดนนะ
อืม
เพราะว่าเพื่อนนั่นแหละแบบ
ไม่เข้าปากเพื่อนบอกไม่เข้าปาก
เอาจากชื่อตัวแรกอ่ะมาเรียก
อืม
อืมก็เลยเรียก
มันง่ายด้วยแหละ
มัน
ดน
เออตอนประถมไม่เคยโดนเรียกหรอ
ง่าย
นี่คนเดินเรียกว่านัด
อ๋อไปเรียก
อุ้ย
สุ
ข้างหลัง
ไม่ได้อ่ะมึงเรียกอีไว้ว่านัดเห
พนัทไง
หนู
รอ
กูก็เลยงงกูแต่กูกูไม่
อีนา ไม่ได้
ไม่ได
ยอม
อีนัทไม่ได้จริง
้
อีไว้เป็นอย่างงี้เพราะว่าอีไว้มันแบบมีความแบบอีไว้อย่างเงี้ยได้
ไม่แต่เข้าใจว่าแต่กูไม่ยอมกูจะบอกว่ากูชื่อไว้ค่ะ
ใช่ก็เรียก
นัดคือใครเหรอ ทุกคนไม่มีใครกล้าเรียก
เรียกนั้นคือไม่หัน
เออ
ไม่หัน
ใช่ก็บอกว่ามีคนมาถามหากินก็ไม่มีคนตอบได้นะว่าแบบเออกินคือใครอะไรอย่างเงี้ย
แต่ในไอจีอ่ะมีรักชื่อนี่เคยขึ้นให้อยู่
ๆเอาตรงๆ หลังจากกลับมารวมตัวกันอะวันแรกที่อีเตยรู้ว่าโดนชื่อกรีนอีเตยตกใจ
ใช่
ใช่
เพราะเตยคิดว่าโดนชื่อโดนมาตลอดโดยเนื้อแท้
คืองง ใช่งงมากเพราะว่าได้ยินแม่เรียกเรียกโดนว่ากรีนแล้วก็งงกรีน
กรีน
แม่เรียกใคร
คือใคร
เออ
ไม่ได้ใคร
เพิ่งรู้จริงๆทุกคนคือเพราะว่าเรียกเพื่อนว่าโดนมาตลอดตั้งแต่แบบ
แม่เราเอง นั่นนะคะ
จริงเพราะฉะนั้น
มัธยม
นี่คือตำนาน
เป็นการตอบคำถามว่าจริง ๆแล้วเนี่ยมีสองชื่อนะคะทุก
ใช่
เรียก
คน
อยากเรียกอะไรก็
ได้สองชื่อ
เดี๋ยวโดนเดี๋ยว
เรียก
เจง
กรีนเอาเป็นว่าเป็นคนเดียวกัน
ใช่
อ่าใช่
นั่นเองนะคะ เคลียร์เคลียร์กันไป
โอเค
จ้า
ใช่มาที่ข้อต่อไปนะจ๊ะ
อ่ะ ไล่ไปทีละข้อละ
อ่ะ
ข้อหนึ่ง
กัน
พี่พี่รู้จักกันได้อย่างไรคะ
เป็น
อ่ะ
อ่ะใครจะตอบ
อ่ะช่วยเล่าการเจอกันครั้งแรกของพี่ๆถือว่าตอบรวบไปเลยเนาะทุกคนมันเป็น
ได้
เล่ายังไงดี
ต่อเนื่อง
เอา
ต่อเนื่อง
ก็คือ
ง่ายๆเรียนที่โรงเรียนเดียวกันค่ะ
รู้จักกันคือเออโรงเรียนเดียวกันตอนมัธยมทุก
อ่ะ ถูกต้อง
และ
คน
มีเพื่อนบางเพื่อนบางกลุ่มอย่างเงี้ยเรากับเต้ยรู้จักกันก่อนที่รู้จักเพื่อนๆทุกคนเพราะว่าเรากับเต้ยเคยเต้นกีฬาในร่มด้วยกัน
อืม อือหือ
มหนึ่งมหนึ่ง
เรียกว่าเรียกว่าเป็นดาวตั้งแต่มหนึ่ง
มหนึ่ง ใช่
เออ
เพราะอะไรอยู่ข้าง
เป็นดาวตั้งแต่มหนึ่ง
อาจารย์
หน้า
อาจารย์จิ้มว่าเธอสองคนอ่ะต้องไปเต้นเปิดอาคารเรียนร่มเต้นหน้าผอตอนมหนึ่งเพราะว่าเต้นแรงสุด
ใช่ ใช่ เรา on stage มา on
ออน stage ตั้งแต่มหนึ่ง debut
on stage ตั้งแต่มหนึ่ง
debut ตั้งแต่มหนึ่ง
เกลียดใครอยาก
เออใช่เดบิวต์แต่
ใช่
ฟังเรื่องนี้เต็มๆไปฟังคลิปที่แล้วเดี๋ยวแปะไว้ให้
มหนึ่ง
ใช่เสร็จ
เล่ายาวมาก
เสร็จก็พอมาเรียนมต้นก็ไม่ได้รู้จักก็คือแค่เห็นเห็น
อยู่กลุ่มเดียวกันย่างตอนนั้นอะ
กูอยู่ห้องเดียวกับมึง
ใช่ก็คืออยู่ห้องเดียวกับ
มสามมึงอยู่ห้องเดียวกัน
สามทับสี่
ทุกคนตอนนี้ดับดับดับไฟที่โดนก่อน
ใช่ เดี๋ยวไปที่เดินก่อนยังไม่มายังไม่มา
ดับไฟที่โดนก่อน โดนยังไม่มา
ไม่มาหายไปก่อนอีอีโดนยังไม่จุติ
ยังไม่เดบิวต์
เออ
ในโรงเรียน
เราสี่คนเนี่ยเป็นเพื่อนเขาเรียกว่าอะไรอยู่โรงเรียนเดียวกัน
อยู่ตั้งแต่มต้น
ตั้งแต่มหนึ่ง
ต้น
ซึ่งพอพอมารู้จักกับเตยเตยตอนนั้นก็จะอยู่ในเหตุการณ์บอกว่าใครลูกเสือเอยอะไรเอยก็เป็นเพื่อนกันมาเพราะอีเตยอยู่ฝั่งบ้านนอกกูอยู่ฝั่งไฮโซจะได้ไหมใครลูกเสือ
ใช่ก็อยู่ด้วยกัน
อ๋อ
กูจำได้การแสดงห้องหนึ่ง กูจำได้แม่นเลย
การแสดงรอบกองไฟของ
การแสดงว่ากองไฟอะเตย
มสามทับสี่
กูใส่เสื้ออะไรเสื้อสงกรานต์
กลัวอะไรใส่เดรส
เอออีพี่ไว้ใส่เดท
เป็น finale เหรอเป็น finale เหรอ
ทุกคน
ไม่
ไม่มันแล้วแต่การแสดงแต่ละห้อง
แบ่ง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 
การแสดง
ไง
ส่วน
แล้วแต่แล้วแต่ห้อง
โรงเรียน คนเต้นเพลงอู้ลาลาเพลงบัตทอมอะมึง
ว้าวรู้สิแคทตอนนั้นดัง
เออสิกันจอคาน
เออ
กูจำไม่ได้แล้วนะ
มาส่วนอีนี่ส่วนอีนี่อะไรวะสาวน้อยบ้านนาปะ
มึงแต่ว่าตอนนั้นอะ ไม่ไม่ใช่แต่ว่าตอนนั้นมันดังมากอีเพลงที่กูเต้นแต่ว่าจำไม่ได้แล้วมึงกูจำไม่ได้ลืม
เป็นเป็นเพลงอะไรสักอย่าง เพลงลูกทุ่งมึง เหมือนกูไปหาเดี๋ยวกูหาคลิปให้ <laughs> อะโหล
ตลกว่า
เออ
เสร็จพอพอเริ่มเข้ามาปลายปุ๊บอ่ะอีเนี่ยไปอยู่ห้องสิบเอ็ดไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันแล้วก็นี่ไปอยู่ห้องสิบสองห้องเดียวกัน
เออ
ใช่
ก็รู้จักอีอ้อม
ใช่
แล้วก็มีโดนเข้ามาเพราะว่าโดน
ใช
ใช่โดน่ก็ได้เข้ามา
โดนเข้ามสี่มาอยู่ห้องสิบสองด้วยกันก็คือไว้อ้อม
วาร์ปเข้ามา
ใช
ไว้อ้อมโดน่อยู่ด้วยกันมาสามปีก็คือม่สี่มห้ามหก
ใช
อีโดนก็ได้เดบิวต์แค่
ใช่
ใช
ได้เดบิวต์ในโรงเรีย่
นั้นเลย
ใช
นนะคะ
แต่กู
ใช่ก็อยู่
่
กับอ้อเอ้ยแต่เราแต่เรากับอ้อมารู้จักในมหนึ่งเพราะว่าเรียนมหนึ่งห้องเดียวกัน
จนจบมหก
ใช่จริงๆรู้จักกันก่อนเข้า
อืม
ก่อนหน้านั้น
บดินทร์ด้วยนะคะใครอยากฟังเต็มๆตามไปดูในคลิป
ใช่
ไปคลิปที่แล้ว
นู้นเพราะว่าเล่าแบบละเอียดสุดฤทธิ์สุดเดช
ใช่
ใช่ตำนาน
มากๆนะคะทุกคน
ยาวมาก
มาก
ส่วนเราก็เป็นเด็กฝรั่งเศสคนเดียวในกลุ่ม
ใช่เด็ก
อีเตอร์ไม่เคย
นะคะ
ฝรั่งเศส
อยู่
เป็นโบบาตงคนเดียว
เป็นบาบาตงคน
อีเตอร์ไม่เคยอยู่
คนโบบาตง
เดียว
ห้องเดียวกับมันเลย
คนเดียวในกลุ่ม
ใช่แต่ว่ารู้จักกัน
แต่ว่าเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันเพราะว่ากระเทยอยู่ด้วยกันเพราะกระเทยมักจะ
ใช่ เพราะไม่ใช่
มันจะเรื่องมันจะเรื่อง
รวม
เพราะว่ารุ่นรุ่นเราอ่ะเป็นเป็นแก๊งที่รวมตัวเพราะว่าจะผนึกอำนาจ
อำนาจได้
ชายผนึกอำนาจ
ใช่มันจะขึ้นสู่อำนาจได้ง่ายใช่
ควบรวมควบรวม
ควบรวมอำนาจ
ชายควบรวมอำนาจ
ใช่
ทุกๆห้องมารวมตัวกันนะคะซึ่งที่เหลือเรียนสายวิทย์หมดเลยพี่เต้ยจบศิลป์
ใช่
ไม่เพราะว่ากระเทยออกสาวมักรวมตัวแต่กระเทยที่เขาไม่ออกสาวอะเขาก็มีผัวกันเนี้ยแอบแอบ
ฝรั่งเศสคนเดียว
เอ้ย
จริงมึง
ใช่เพราะเรียนจบมหกอะ
เขา เขาเงียบๆเขามีผัวหมดเลย
มาทำไมเขาไม่เขาเป็นเขามีผัวกันหมดเลยอะในขณะที่
กระเทยตัวจุ้ม
อีที่ออกตัวอีที่ออกตัวคือแห้ง
แห้ง
อีนี่แต่งหญิงแล้วก็สอบส้นสูงไม่เคยได้เลยเงียบ
จริง แห้ง
เต้นแรงแค่ไหนก็
เออ
เงียบ
เงียบ
นั่นแหละทุกคน
มึงจำมาไว้เลยนะ
อาจจะมีน้องถามว่าพี่จบจากเรียนอะไรต่อไปเลยละกันบดินทร์สองนะ
ใช
บดินทร์สอง่ค่ะ
คะ
ค่ะ
อยู่แถวนวมินทร์นะอาจจะไม่รู้จักกันใคร
พ่อ
อืม
รู้จักก็ตามนั้นนะ
ใช
เอ
โดนอยู่แถวนว่มินทร์
ใช่ค่ะ
อ่า
อ
อ่ะ
แล้วก็ต่อมานะคะ
อันนี้เป็นกลุ่มเดียวกับอันที่แล้วได้ไหม
ใช่ก็จะคล้ายๆ
คล้ายๆ
อืม
กันที่มา
กัน
ที่มาของช่องว่า
ของช่อง Watch Why ที่มาตัวยังไง
ใช่ก็คือ
ก็
อะ
เล่าไป
ตอบไปแล้วเนาะ
รวมตัวกันก็คืออย่างที่
อืม
อย่างที่บอกไปว่าเราเป็นเพื่อนมัธยมแล้วเราก็
อืม
ส่วนที่มาของช่อง Watch Why อะนะคะก็คือมีอยู่วันหนึ่ง อ้อมใจ เตยเรากรีน
เจอกันโดยนัด
อืม
เจอกันไป
หมาย
ภาพตัดพี่ไว้อันนี้
เจอกันใน Facebook เอออันนี้ไฟดับที่ไว้
กูยังไม่จุติ
ไฟตัดพี่ไว้
ใช่
ค่ะพี่ไว้
เออเราเราสี่คนเนี่ยก็ไปหวีด status ไปหวีดภาพ
รูปอ้อมที่อ้อมลง Facebook
รูปอ้อมที่โพสต์ใน Facebook
อ่
ใช
แล้วก็เลยเป็นกา
า
่
รรวมตัวกันโดยบังเอิญ
โดยมีได้นัดหมายยิ่งกว่ามาคาบูชา
ใช่ ใช
มากันอย่างเซ็งแซ่
่ ใช่บอกว่าเพราะตอนนั้นแบบเราเรากรีดซีรีส์เรื่องเดียวกัน
ใช่กิซีรีส์เรื่องเดียวกันชอบศิลปินคน
อืม
ใช
เดียวกันนะคะตอนนั้นก็เลยเหมือนแบบ
่
เอาสิ
การที่เพื่อนมันห่างกันไปนานมากคือแหมเรากับโดนเรียนโรงเรียนเดียวกันจบมาด้วยกันจริงๆแต่พอมหาลัยมันก็แยกย้ายเนาะมันไม่ได้มีโอกาสมาพูดคุยกันเพราะว่าอยู่กันคนละแก๊งด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
กับเตยจริงๆอยู่แก๊งเดียวกันแต่ก็ห่างหายไม่ได้มี
อืม
ใช่
โอกาสมาได้เจออะไร
เออเออเออ
แต่ว่าแต่จริงๆแล้วอะ
กันบ่อยๆแต่ status status นั้นนะทำให้ทุกคนกลับมาแบบ
อยู่ๆก็รวมตัว
มาเจอกัน
เจอ
รวม
แต่
กัน
ตัว
แต่ว่าเราโดนไว้อะ
อยู่แก๊ง
จะอยู่กลุ่ม
ยังอยู่ยังอยู่แก๊ง
เดียวกัน
เดียวกัน
อยู่เดียวกันอยู่เดียวกันอยู่
เดียวกันใช่
ก็แยกกันไปสองแก๊งเงี้ย
จักรวาลเดียวกัน
สั่งแค่อย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ นั่นแหละทุกคน ใครอยากฟังเต็มๆ มีคลิปที่เล่าแบบละเอียดมากๆมีรูปประกอบไปทุกอย่างไปตามดูได้นะคะ
ใช่แล้วก็ แล้วก็ที่มาของชื่อ Watch Why ก็อยู่คลิปที่แล้วทุกคน
ก็บอกในคลิป ใช
เพราะว่าฟินจนวอดวาย
ใช่
ใช
ถูกต้อ่ง
นั่นเอง
Watch Why พี่เตอร์เป็นคนตั้งนะคะ
ประมาณนั้นเนาะ
ใช่ค่ะ ต่อมานะคะ จุดเริ่มต้นของการทำ YouTube คืออะไรคะ อันนี้เรารู้ว่าพี่ไม่รู้ว่าตอบไปหรือยัง
เราไม่รู้ว่าพี่ตอบไปหรือยัง
ทำไมพี่ๆถึงเลือกที่จะทำ YouTube และทำไมถึงทำเกี่ยวกับ Reaction
อือหือ
โอเค
ตอนนั้นเนี่ยคือด้วยความที่เราอะรู้สึกว่าสิ่งที่เราชอบตรงกันนะตอนนั้นสี่คนไฟดับที่ไว้อยู่นะ
อืม
อืม
ใช่
คือเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำซีรีส์เรื่องนึงซึ่งตอนนั้นน่ะกำลัง
อืม
on air อยู่แล้วเป็นกระแสแบบ
ใช่
Talk of the Town
ใช่
มา
มากๆก็คือเพราะ
เพราะ
ก
เราคู่กัน
เราคู่กัน
อืม
ถ้าใครที่เป็นแฟนช่องจริงๆจะรู้เลยว่า content แรกที่ลงในช่องเราอะ
กำเนิดมา
คือเพราะเราคู่กัน อี พี สี่
ใช่
ใช่
ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเป็นการนัดกันมาดูแบบขำขันทุกคนก็คือ
อืม
ขำ
สี่คน
ขำ
มาก
ขำมาก
มาก
ใช่ไม่ได้ตั้งใจที่อยากจะเปิดช่องอะไรแต่เรารู้สึกแค่ว่า
จริง
ก็อยากดู
ลองอัดดู
มึง
อยากลองอัดเล่นๆ
เล่น
ใช่คือเราอยากดู
ดู
react ตัวเองด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่าอัดทั้งทีงั้นเราก็ลองลงไปไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเลยกลายเป็นที่มาที่ไปของการทำ
ๆอืม ลองลง
reaction คือเราแค่รู้สึกว่าตอนนั้นแล้วว่าการทำ reaction นะมันเป็นคอนเทนต์ที่ใหม่สำหรับณ
ใหม่มาก
ใช
ณตอน่นั้นคือมีหลายๆช่องที่ทำมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละแล้วเราก็ตามดูหลายๆช่องอยู่นะตอนนั้นด้วยแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากเราอยากลองทำดูแต่ตอนนั้นนะ
อืม
อืม
ไม่ได้คิดว่าช่องนี้มันจะจริงจังหรือ
อืม
จริง
ยาวนานมาได้ถึงตอนนี้แต่พอเราได้ทำไปแล้วอะแฟนช่องอะให้การตอบรับแบบ
มาถึงขนาดนี้ ใช
ดีมาก
ท่วมท้
่
คือดีจน
น
สุด
ตกใจ
งงมาก
ทุกคนเราจำได้ว่า sub เราเกินหมื่นภายในระยะเวลาแบบ
ไม่นานเนาะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆเลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยงั้นเรามาถูกทางหรือเปล่าวะจากจากการทำเล่นๆมาเลยกลายเป็นค่อยๆจริงจัง
แป๊บเดียว จริงจัง
ใช
มาเรื่อยๆแล้วก็
่
มีทีมมาเสริมทัพหลังจากนั้นพี่ไว้ก็เข้ามาตามลำดับอะไรเงี้ยทุกคน
ก็ค่อยเป็นระบบระเบียบมากขึ้น
ๆเพราะว่าตอนนั้นชอบซีรีส์
ใช
อืม
น้องน้อง่ชื่อน้องเลยนะจำชื่อ
My
ไม่
ไม่
Engineer
เออไม่
เอนจิเนียร์
มีช็อป
เจ
เนี่ย
มีเกียร์มีเมีย
มีเวียมีเมีย
มีเมียหรือ
หรือ
หรือยัง
ยังวะแล้วก็
ยังวะ
เออ
อะไรโดนบล็อก
โดนบล็อกไปแล้วทุกคน
มันบล็อก มันบล็อก
หายไปแล้วเหรอ
ใช่
เหลืออยู่ไม่กี่ อี พี
ใช่โดนอุ้ม
อี พี สิบสองหายไปนะคะทุกคนจำได้
ใช่
อืม
แม่นเลย
นั่นแหละค่ะ
ไปที่คำถามต่อไป
ค่ะ
คำถามต่อไปค่ะ
จ้า
เวลาตอบคอมเมนต์แฟนๆช่องใครเป็นคนตอบเหรอคะ ส่วนตัวคือหนูชอบส่วนนี้ของช่องพวกพี่มากๆ ที่พี่ๆใส่ใจแฟนช่องมากๆเลย
น้อง น้องบีไมค์ขอบอกรูปน่ารักมากเลยค่ะ
จริงกำลังจะพูดว่าแบบน่ารักจังใจยอนอะอึนจอ
อ่า
ทุกคนตอบยกเว้นกูกูตอบให้
ใช่ใช่ใช่ทั้งหมดที่นั่งอยู่ตรงนี้ตอบหมดยกเว้นไว้
แต่
พี่
ใช่เพราะเรา
ไว้ตอบน้อย
ไว้ก็เคยตอบนะ
อะตอบน้อยสุดเลยมั้ง
บ้างตอบ
น้อย
เออ
เรามาตอบน้อยมาก
อีไว้ตอบไม่ถึงยี่สิบอันนะทุกคนอะที่ผ่านมาทั้งหมด
น้อยมากแบบ
มีช่องมีมีคลิปประมาณแปดร้อยกว่าคลิปก็คือไว้ตอบยี่สิบคอมเมนต์
คือไม่ให้ว่า ใช่
จริงแม่
จริงตอบน้อยมากจริง
ตอบน้อยมากเพราะฉะนั้นคือคนที่ตอบหลักๆก็เนี่ยแหละ
สี่คน
จะมีเวลาวนไปเจอแต่เที่ยวมั่นใจว่าใครที่เป็นแฟนช่องจริงๆจะจับได้ว่าใครเป็นคนตอบ
ใช่
ใช่
เออ
ภาษาจะรู้
เขา
เพราะจะมี
คือมี
จะรู้
แค่ช่วง
คนจับได้ตลอดว่านี่พี่ออมใช่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
มีแค่ช่วงเดียวที่ตอบก็คือตอนไรไม่ใช่ไรสิ
น้องรู้
อินทัว
ไออินทวานนู้นเลยตอนที่
อินทูวัน แล้วก็แปลรัก
ช่วง
เออแปลรัก
นิดเดียวอีสัตว์อย่านับเลย
ช่วงนั้นคือเขาอินมากเขาก็แบบตอบยาวมา
เพราะว่าไงตอนนั้นไม่มีงานจะทำ
ก เออ
อยากจะไปถกเถียงกับน้องเอาใหญ่เอาโต
จริง
ซีดีฮอซีดีเลิก
เลิก
จริ
ตอนเนี้ยนอนเถอะ
แต่อันนี้อันนี้แอบแอบแบบบอกได้ไหมบางคนที่คิดว่าตอบเดาถูกอะว่าพี่ออมหรือเปล่าคะจริงๆอะก็ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะเพราะอีเตอร์ชอบเป็นอวตารค่ะ
เพราะอะไร เพราะว่าเออ
เตยชอบเป็นกูมากเลยค่ะ
ชอบสวม
ร่างทรง
ชอบสวมรอยงงมาก
ทุกคนจะบอกเลยว่าเราอะเป็นร่าง
ร่างทรง
เนียนมาก
ทรงของอ้อมร่างทรงของกรีนร่างทรงของเตยเป็นหมดทุกคนแล้ว
ใช
เขาเนียนมากนะทุก
ตล่
เขา
คน
อด
ชอบเขาชอบ
จะมีแค่เราด้วยแหละที่จับได้ว่าคนเนี้ย
จริง
เออก็ถือบอก
เตยตอบไม่ใช่กู
ถือว่าเป็นการแถลงการไปเลยแล้วเราจะกลับมาตอบอย่างเต็มภาคภูมิแน่นอนนะคะเราจะ
เราจะพยายาม
ใช
พยายามจ่ริง
ใช่แล้วก็บางคอมเมนต์อาจจะแบบอย่างน้อยที่ไม่ได้ตอบเราตอบเรากดหัวใจให้ทุกคน
จะไปกดหัวใจคือเราอ่าน
ใช่เป็นการรับรู้นะคะทุกคนต้องขอโทษ
อืม
อืม
มากมากกับการที่แบบห่างหายแบบเขาเรียกว่าอะไรบาง
ห่างหายจากการตอบคอมเมนต์ไปนาน
เออการตอบคอม
ๆใช่ใช่
มาก
เมนต์จริงๆเป็นสิ่งที่เรา
เนาะ
enjoy มากๆทุกคนแล้วก็ตั้งใจอยากจะให้มันแบบเป็นสิ่งที่
ใช่ใช่
carry ได้แต่ช่วงนี้คือ
อืม
อืม
มันหนักมากๆนะคะอย่างที่คนรู้กันเนาะการทำคลิปหรืออะไรเราแบบโหไม่ไหวจริงๆ
จริง
ใช่
แล้วเราจะกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ในปีหน้าค่ะ
แต่ไม่แต่ไม่
ทั้ง
ทุกคน
ต้องอั้นในการเมนนะคะคิดอะไรอยาก
เมนได้
ใช่
พูดอะไร
เหมือน
เมนมา
พูดมาได้
เดิม
ได้เหมือนเดิมเห็นทุกเมนจริงๆนะลูกแค่ไม่ได้ตอบบางทีอ่ะแบบมันเห็นแจ้งเตือนอยู่แล้วเนาะเราเปิด
เลย
ใช่อ่านอ่าน
แจ้งเตือนช่องอ่านอ่านอ่านนะคะ
ใช่
อืม
คำถามถัดไป
อืม
ขอให้พี่ๆสลับกันเล่าวีรกรรมตอนถ่ายคลิปของแต่ละคนครับ
โอ้ยเราอะเราสามชาติไม่หมดแน่นอน
คือ
จริง
คือให้เล่าวีรกรรมอ่ะจริงๆมันของแต่ละคนอ่ะมันน้อยนะ
แต่
อืม
แต่ว่ามันจะไปปักอยู่ที่มันอ่ะ
วีรกรรมรวมอ่ะ
ใช่
อ๋อ
เยอะมาก
ใช
ขอเกริ่นไป่ที่ใครอยากรู้วีรกรรมต้องไปดูใน uncut
เอ
เออ
จริงๆน้องที่ถามเนี่ยน้องซีนะดูทุกคลิปอยู่แล้ว
อ
ใช่น้องชอบ
ใช่ น้องณัฐวุฒิสว่างดวงตา
น้องชอบ
ใช
ใช่
่
คือน้องซีเนี่ยดูทุกคลิปอยู่แล้วแบบเป็นแฟนเป็นแฟนช่องที่น่ารักมากขอบคุณน้องมาณที่นี้ด้วยนะคะที่แบบ
น้องรอ uncut เราเสมอ มาตั้งแต่ยุคยุคหนึ่ง
ยกแรก
ใช่อยู่
มาแต่ยุคที่บุญยังไม่ถึงอ่ะคือยัง
เลยเจนหนึ่ง
ดำดำ
หน้ายังดำอยู่
อยู่ด้วยกันมาแบบ
นานมาก
ตลอดแบบจริงๆ
อืม
อืม
นะคะทุกคนซึ่งวีรกรรมจริงๆแล้วอ่ะมันมันมันเล่ายาก
อืม
ใช
สิ่งที่มันเกิดขึ้นในแต่ละคลิปอ่ะเราก็ตามที่เห็นกันอยู่ใน
่
uncut
มีแต่
จริง
นั่นแหละ
ตำนานนะทุกคน
ส่วนใหญ่ก็น้ำหกนั่นแหละคือวีรกรรมหลักของพี่
น้
จริง
รถ
ไว้
มาช้ามาสายนู่นนี่นั่น
ชนยางแตก
เออกุญแจรถหาย
คือเรื่องราว
จริง
บอก
ตดอย่างเงี้ยทุกคนงงปะดูดูอยู่อ่ะกำลัง
จริง หลับ
หลับหลับ
จะจบแล้ว
หลับหลับ
ำ
หลับ
อ่ะตด
ตดตด
หลับ
เออ
เล่น
หลับหลับ
หลับ
กับปีโป้
หลับ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยหลับแล้วไหม
ไม่ขลับแต่
เออเดี๋ยวนี้
เออไม่
ว่า
ไม่ค่อยหลับ
ค่อยหลับแต่แบบเออ
ไม่ตั้งแต่ตั้งแต่จบปอโทไงรู้สึกว่า
หนีหน้ามา
เออใช่
เริ่มมีชีวิตขึ้น
เออ
ไม่แล้วแล้วสมัยก่อนเราจะอัดเช้า
มา เออเรานัดเช้า
เราอัดเช้ามากเราอัดเก้าโมง
อ๋อใช่เรานัดเรานัดแบบ
เออเก้าโมงแล้วเริ่มบ่ายๆตาก็ไม่ไหวแล้วขนตาหนักไง
เก้าโมงสิบโมง
มันตระหนักใช
จริงอีดนติด
่
เออ
ขนตาทุกคลิปทุกคนสังเกตหรือเปล่า
ใช่
แล้วสมัยก่อนอัดกันแบบโหดม
โอ้ยโหด
มึงตอนนี้ก็ไม่ใช่ไม่โหดนะ
าก ไม่หมายถึงว่าสมัยก่อนคอนเทนต์ยาวไงคอนเทนต์ซีรีส์มันแบบ
จริง ไม่ได้ดีขึ้นเลย
อ๋อใช่
วันละสี่ชั่วโมงวันละสี่ตอนวันละห้าอีตอนอะไรอย่างเงี้ย
อย่างอย่างปรมาจารย์เราก็จะแบบยาวมากทุกคนแล้วบางทีเราก็แบบอัดต่อๆกันแบบ
ใช่
ใช่มันแบบห้าตอนคิดสภาพเราดูหนังห้าเรื่องอย่างเงี้ย
หลายตอน แต่ว่าสนุก
ใช่ใช่
เออแต่ม
มากนะตอันนั้นอะ
นสนุกนะแต่มันจะมีความแบบนั่งเฉยๆมันก็จะต้องแบบ
เพลียเพลีย
มันล้าตามมันล้าไง
เพราะมันอ่านซับ
กลับบ้านไปคือไม่อยากคุยกับคนที่บ้านแล้วอะ
จริงเพราะว่าพูดมาก
ใช่
พูดทั้ง
พูด
มาก
วันเออพูดทั้งชีวิตแล้วอะ
ไปทั้งชีวิตแล้วอะ
เวลาพ่อชวนคุยบอก
หยุดก่อน
มา
อืม
เออ
คุยกันพรุ่งนี้
ป๊าป๊า
ใช
หยุดก่อ่น
อย่างเงี้ยเออแบบเหนื่อย
วีรกรรมไม่มีวีรกรรมรวมอะเนาะวีรกรรมช่องก็ไม่ค่อยมีอะ
ทุกคนเอาจริงๆที่นั่งดูมาทุกคนต้องรู้หมดแล้วแหละว่า
อันขัดอะ
ว่า
ใครเป็น
ใครเป็น
เป็นยังไง
ใครเป็นยังไงจริงๆสิ่งนี้ที่เลือกมาใส่ในคลิปนี้เพราะรู้สึกว่าแบบอยากตอบน้องว่าแบบจริงๆแล้วอะสิ่งที่น้องเห็นใน
ใคร
uncut มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งส่วนเดียวจริงๆทุกคนแต่ว่า
ใช่
การถ่ายทำคลิปของ WatchWhy มันไม่เคยง่ายบอกได้แค่นี้
จริง
<laughs> ว่ามันมีเรื่องราวทุก
ยากมาก
ต้องให้ด่ากัน
ครั้ง
เออ
ตลอด
ใช่แต่คือทุกคลิปที่เราทำไปเราตั้งใจมากๆนะอย่างที่ทุกคนเห็นกันอย่างเงี้ยตอนเนี้ยที่ถ่ายอยู่คือห้าทุ่มแต่ถ้าไม่ถ่ายตอนเนี้ยมันจะไม่มีคิวแล้ว
จริง ไม่มีแล้ว
อืม
เราว่างกันแค่นี้
ใช่
ใช่
พรุ่งนี้พี่ไว้ต้องรีบตื่นไปทำงานต่อ
ใช่
ทุกคนนอนที่นี่เพราะว่าพรุ่งนี้มีการต้องถ่ายอีกประมาณ
อืม
เจ็ดแปด คลิปอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
เยอะมาก
อืม
อืม
มันมีอะไรที่แบบจริงจังตั้งใจในทุกๆงานจริงๆนะแต่ว่าเราก็อยากให้ทุกคนรู้ถึงความตั้งใจนั้นเนาะก็เลยเลือก
ถูกต้อง
อืม
ที่จะตอบในคลิปนี้นะ
อืม
ใช่จ้า
คะ
ไปต่อ
ไป
คำถามต่อไปจ้า
จ้า
มาเป็นสิ่งที่ทุก
อ่ะ
เออ
คนคือถามกันมาอย่างเซ็งแซ่อันนี้จริงๆมันไม่ได้เยอะหรอกเพราะว่าอันนี้ต้องเกริ่นน้องๆก่อนว่าจริงๆแล้วอ่ะใครที่เป็นแฟนช่องมาตั้งแต่สมัยเขาเรียกว่าอะไรแรก
เยอะมาก อืม
แ
แรกแรกเริ่ม
เพราะ
รก
เนี่ย
เราคู่กันเนี่ยแหละ
ใช่หรือว่าน้องๆแฟน
อืม
บางทัน
บางทันน่าจะมีแค่สองกลุ่มนี้ที่ทันพี่น็อตนะคะจริงๆช่องเราอ่ะก่อนหน้านี้จะมีหกคนสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาพี่อีกคนเนี่ยชื่อว่าพี่น็อต
ๆอืม อืม
ใช่
หายไปจากช่องน่าจะเป็นปีแล้วอะทุกคน
รวม
เกือบ
ปีทั้งปีไม่
รวมเกือบเกือบ
แล้ว
ได้มาเลยมาแบบน้อยมากนะคะน็อตหายไปไหนคำถามแรกคือน็อตหายไปไหน
อืม อืม
ถูกต้อง
อืม
ทำงาน
ทุกครั้งที่เราตอบคือน็อตติดงาน
ติดงาน
ใช่
มีเหตุผลเดียวจริงๆ
ใช่เหตุผลเดียว
อืม
ติดงานจริงๆ
จริง
เราทำงาน
น้องอาจจะแบบว่าพี่คะมันจะติดงานแบบ
ๆเออ
คือนักเปลี่ยนงานนั่นแหละ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่พอย
ใช่
อืม
คือเพื่อนเปลี่ยนงานแล้วงานใหม่ที่เพื่อนทำอ่ะ
อืม ค่อนข้างหนัก
มันหนัก
ค่อนข้างหนักกับเขาเรียกว่าอะไรสิ่งที่เพื่อน carry อยู่ด้วยตำแหน่งด้วย
เออ
job desk ทั้งหมดที่เพื่อนต้องทำมันหนักมากมากจริงๆเพื่อนหนักจริงไหมหนักจริง
ซึ่งเราไม่ได้เจอเหมือนกันนะ
ไม่ได้เจอ
เรา
ไม่ได้เจอ
เลย
ก็ไม่ได้เจอเลย
เลย เลยนะ
เอาง่ายๆถ้าถ้าเทียบอะคือฝั่งเนี้ยก็ที่บอกว่าเป็นกลุ่มเดียวกันอะก็คือ
เลย อืม
มีพี่น็อตด้วย
ก็คือเป็นเพื่อนที่อยู่แก๊งด้วยเดียวกันมาตลอด
ใช่คือ คือ
อืม
ไว้เต้ยดนแล้วก็น็อตอ่ะเป็นแก๊งที่ตั้งแต่จบมัธยมมาก็คือยังยังอยู่แก๊งเดียวกันอยู่ยังไป
อืม
อืม
ไหนยังไปมาหาสู่กันซึ่งเราสามคนอะก็ยังไม่ได้เจอ
อืม
อืม
ไม่เจอจริง
เลย
มึงไม่เจอขนาดแบบเหมือนจะเอาของเสื้อผ้ากันมั้งก็คือยังต้อง
อืม
ส่งแกร็บ
ส่งแก๊ป
ใช่
คือไม่มีทางแบบนี้แล้วส่งแก๊ปคือดึกมากบางทีแบบนอนไปแล้วอะกูนอนไปแล้วแบบมึงแบบมึงส่ง
จริงแม่
มาแขวนนะเออแขวนหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ของให้กูหน่อยกูเออ มึงไปเอาเลย อะไรอย่างเงี้ย
จริงซึ่งแบบถ้าปีนี้ถ้าน้องทันเห็นจะมีอยู่ไม่กี่คลิปที่พี่น็อตม
อืมอืมอืม
มีแปลรักคลิปหนึ่งแล้วก็
า เออ
เอา
ไว้
ถ้า
ไว้
ทวายไม่ใช่ติ่ง
ไว้
แต่ว่าแฟนช่องใหม่ๆอาจจะไม่ได้รู้จักแล้วเพราะว่าไม่ทันไม่ทันเจอน็อตนะคะ
ไม่เห็นอืม
แล้วถามว่า
อืม
ใช่
จะกลับมาไหมก็ไม่รู้แล้วแต่เพื่อนว่าเพื่อนจะยังไง
เราพูดให้เลยเพื่อความเคลียร์เราว่าน็อตไม่น่าได้กลับมาเป็นตัว
อืม
main แล้วแหละเพราะว่าด้วยความ
อืม
อืมงาน
ที่
อาจจะมาเขาแหละ
เยอะมาก
ด้วยใช่ถ้าพี่น็อตจะกลับมาน่าจะเป็นการกลับมาในในฐานะแบบเหมือนพี่เอิงอะไรอย่างเงี้ยทุก
แจมแจมเนาะ
อืม
คนจะ
มาแจมแจม
ใช่เพราะว่าเพื่อนไม่น่าจะมา carry เป็นแบบ routine ได้
เป็นคลิปคลิปไป ใช
หนึ่งร้อย
อื
่
เปอร์เซ็นต์ใครที่คิดถึงพี่น็อตตามให้กำลังใจพี่น็อตกัน
อหือ ใช
ในไอจ
ได้ใน ไอ่จี
ในไอจงไอีจีนะ
เพราะสิ่งเดียวที่เพื่อนเล่นและ carry ตลอดเวลาคือ story นะคะตามมาให้กำลังใจเพื่อนได้
อือหือ
เพื่อนก็จะลงเรื่องงานอะไรให้ทุกคนรู้แหละว่าแบบมัน
อืม
ใช่
หนัก
ยุ่ง
มันหนัก
จริงๆ
จริง
ทุกคนซึ่งไม่ได้ทะเลาะกันนะซึ่ง
หนักจริงๆเออ
ไม่ได้ทะเลาะกันจริงๆเพราะว่าทุกคนอะมีไปถามว่าพี่คะทะเลาะกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
มึงมีน้องดี เอ็ม มาบอกกูบอกว่าพี่อ้อมพี่อ้อมเอาตรงตอบ
ใช่
เออ
หนูตรงๆเลยนะพี่ทะเลาะกันหรือเปล่า
ทะเลาะกันไหม ไม่ไม่ทุกคนไม่ได้ทะเลาะกัน
ๆชอบมาก
ไม่ได้ทะเลาะ
เลยยังคุยกันได้ปกติแบบเป็น
อืม
ปกติ
ปกติแบบคุยเรื่องทั่วไปอะไรเงี้ยปกติทุกคนแต่ว่าเพื่อนติดงานจริงๆแล้วงานมันหนัก
ใช่
เออมันหนัก
มากมากแบบ
บอก
แหละ
มากจนงง
เลยว่า ถ้าเพื่อนไม่เปลี่ยนงานเพื่อนจะไม่ได้กลับมาจริง
ใช่
มเพราะแต่ว่าก็ให้กำลังใจเพื่อนไปก่อนเพราะว่ามันเป็นงานที่เขาก็ต้อง carry อะไร
เขาต้องทำงาน
ใช
หลายๆ
ถาม
เอาจริ่
อย่าง
ว่าสิ่งที่เพื่อนเลือกเป็นสิ่งที่ถูกต้องไหมเป็นสิ่งที่ถูก
ประชุมถามค่อนข้างเยอะ
ถูก
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ต้อง
ต้อง
เราต้องคิดถึงว่าอาชีพเรามันต่างกันมาก
ใช่
ใช่
แบบทุกคนแบบไม่มีใครอาชีพเดียวกันเลยอ่ะ
ถูกต้อง
ใช่
มันมันต้องเข้าใจแหละบางอย่าง
อย่างที่เราบอกไปแหละเนาะว่าเราไม่ได้ทำช่องเป็นงานประจำเพราะฉะนั้น
ใช่
อืม
อืม
สิ่งที่เพื่อนทุกคนแบ่งเวลามาได้มากน้อยอะมันขึ้น
แล้วเราก็ไม่ได้เซ็นสัญญาห้าปีเป็นศิลปินด้วย
ถูกต้องแต่ละคนอะเขามีงานประจำอย่างที่ทุกคนต้อง
ที่ต้อง carry อืม
carry เนาะทีนี้ด้วยความที่งานประจำพวกเรามันยังพอจัดสรรเวลามาได้มันมันยังมีเขา
มีเวลาบ้างอืม
เออ
เรียกว่าอะไร timing ในการที่แบบ
มีช่วงเวลาในการที่มามาเจอกัน
แบ่งเวลามาเจอกันได้แต่อย่างพี่น็อตตอนเนี้ยคือมันแน่นมากๆ
อืม
มันหนักมาก
เสาร์อาทิตย์เพื่อนก็ประชุมเสาร์อาทิตย์เพื่อนก็ออกกองอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม
การที่ช่องเราอย่างที่เคยเกริ่นไปหลายๆคลิปอะเรามีการถ่ายทำกันเป็นหลักในวันเสาร์อะไรอย่างเงี้ยพอพี่น็อต่ไม่ว่างเสาร์พี่น็อตก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าวันธรรมดาพี่น็อตก็ประชุม
ใช ใช่
แน่น
เพราะ
เริ่มประชุมทุ่มนึงเริ่มประชุม
มาก
เพราะ
อืม
สองทุ่มอะไรเงี้ยซึ่ง
แล้วอย่างวันธรรมดาคิวก็ยากเพราะว่าแต่ละ
แน่นมากจริง
ยากใช่เพราะแต่ละคน
คนก็ทำงานนู่นนี่นั่น
ทำงาน
ก็ทำงานเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันเลยหาตรง
อืม
อืม
กลางได้ยากลูกเพราะฉะนั้นจะตอบให้เคลียร์ในคลิปนี้เลยแล้วก็หวังว่าจะไม่มีใครมาถามคำถามนี้อีกนะคะก็คือพี่น็อตบอกยากมากว่าจะกลับมาหรือเปล่ารอลุ้น
จริง ใช่
รอลุ้นเลย
อาจจะมาแจมแจมได้บ้างอืม
ถ้ามาก็จะมาแจมแจมเราจะ carry ด้วยห้าคนแบบนี้แหละไป
อืม
อืม
ยาวๆต่อเนื่องกันไปนะคะ
อืม
เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่า Content ใหม่ๆของช่องเราจะมีอะไรบ้างเนาะ
ใช่
อืม
อืมครับ
ซึ่งนี่ก็เป็นการตอบคำถาม
จ้ะ
คิว แอนด์ เอ part แรกซึ่งน่าจะเคลียร์กันไปในหลายคำถามของ
เออ
ถูก
อืม
น้องๆทุกคนที่
อืม
ต้อง
รอคอยกันอยู่นะย้ำอีกทีว่าไม่ได้ทะเลาะกันนะคะทุกคน
ไม่ได้ทะเลาะกันนะ
จริงแต่ที่ทะเลาะคือทะเลาะกับอีไว้ตบกัน
ใช่
ที่ตีกับอีไว้อะทะเลาะจริงทุก
อันนี้ทะเลาะจริง
ทะเลาะจริง
ครั้ง
ทะเลาะทุกวันทุกครั้ง
ตีกันจริงทุกครั้ง
ใช่ทุกเรื่อง
แอบชอบกูปะเนี่ย
นั่นแหละทุกคนนี่ก็เป็น part แรก
เลิก ไปขี้
ราดราดน้ำ
เอาราดน้ำเลย
ราดน้ำ
อ่ะช่วยกันปิดคลิปค่ะ
ค่ะ
นั่นแหละทุกคนค่ะก็เป็นแค่ part แรกที่เป็นคำถามที่ทุกคนค้างคาใจแล้วก็อยากรู้น้องที่รู้ว่าพี่กรีนชื่อกรีนก็จะได้นอนหลับแล้ว
จะได้
เออ
เนี่ยใส่ชุดเขียวมา
นอนหลับ
จะได้เลิกแบบว่าเอ๊ะพี่เขาชื่ออะไรกันเนี่ย
รอเลย
เออ
นะ
แต่สุดท้ายจะเรียกพี่กรีหรือพี่ดนก็ได้
คนเดียวกัน
ได
นะลูก้
หัน
คน
ก็หาร
มาเดียวกัน
หาร
เดียวกัน
ค่ะ
ก็หารบท
จริงตอบเหมือนกันค่ะ
หรือว่าเรียกหรือหรือว่าเดี๋ยวนี้จะมีคุณแม่น้องปีโป้เออ
เออ ก็เป็นคนเดียวกันทั้งหมด
ก็ได้อยู่
ใช่คนเดียวกันทั้งหมด
ใช่
อีไว้หรืออีเฮียเป็นคนเดียวกันทั้งหมด
ว้า
อย่าว่าเพื่อนสงสารเฮีย
เดี๋ยวเพื่อนดีออก
อุ้ยไว้เต้ย
สงสารเฮีย
อุ๊ย อ้าว
เดี๋ยวเขา ดี เอ็ม มานะว่าทะเลาะกับพี่ไว้หรอ
เออ
ทะเลาะใช่ตอบว่าทะเลาะ
ทะเลาะค่ะ
ทะเลาะตีกันจริงทุกครั้ง
อะไร
เนี่ยมันก็อย่างไงทุกคนมันแรงป่ะเรือเนี้ยยังไง
เออ
เลิกเรือนี้อีดอกอุ้ย
อุ้ย
ถ้าเต้ยนั่งเรือเนี่ยไม่ถ้าเต้ยนั่งหลังข้างหน้าก็แหงนเต้ย
ทวาย ทวาย
อุ๊ย
นั่งหน้าข้างหลังก็แหงนครับ
ทำไมต้องแรงด้วยอ่
ทำไม
ไป
ะ
ต้องบูลลี่เพื่อนเนี่ยเป็นคนไม่ดี
คลิปค่ะไปคลิป
นิสัยไม่ดี
เป็นคนไม่ดีบูลลี่จี้เพื่อน
อย่าบูลลี่จี้เพื่อนกลางคลิปนี่เป็นคลิปแบบ
เออ
เออ
ฉลองปีใหม่เราต้อง
ใช่
ต้องพูดสิ่งดี
เปิดด้วยความแบบ
พูดสิ่งดี
เตยน่ารักมากเลยไอ้เฮียเตย
ๆไม่เห็นดีขึ้นเลยวะ
ปลอมอ่ะ น่ากลัว
ๆปลอมเหมือนหน้าที่ไปฉีดมาเลยเอาไว้
อ้า
นั่นแหละครับ
มึงบอกโดนทำไมอ่ะมึงว่าโดนเหรอ
นนนะไม่ใช่ แม่ปิโป้เขาน่ารัก
เออ
เออ นะคะ
ได้เลย
เมื่อไหร่จะจบเมื่อไหร่จะจบ
เอาเป็นว่าหลาย ๆคำถามเรามีการตอบไปแล้วในหลาย ๆคลิปเดี๋ยว
เออ
ใช
แปะไว้ให้ข้างท้าย
่
ตามไปฟังกันได้นะลูกแล้วก็หลาย ๆคำถามที่ทุกคนถามกันมายังมีอีกหลาย part ให้ติดตามกัน
ถูก
อ่า
เดี๋ยวมาเราติดตามกันว่า
ต้อง
part หน้าเราจะมาด้วยการตอบคำถามอะไร
ถูก
อืม
แต่
ต้อง
ฝากติดตามไปด้วยนะคะ แล้วก็ Happy New Year ทุกคนด้ว
ใช่ จ้า ใช่ครับ Happy New
ย
Happy New Year น
Year จ้
ขอให้เป็นปีที่
ะ
า
ดีของทุกคน
จริง
แบบมากๆนะคะ ขอให้เป็นปีที่ทุกคนได้เติบโตเป็นคน
ใช่
เนาะแล้วก็
ที่ตัวเองชอบเนาะ
อยู่กับพวกเราไปอีกหลายๆปี
ไปนานๆ
ใช
พวกเราจะอยู่
เลย
เลย
เป็นเพื่อน
่มีความ
ทั้งปีนี้
ครับ
สุขในทุกวันนะ
WatchWhy จะมีแต่ความสุขมาให้ทุกคนนะครับผม
อยู่เป็นเพื่อนกันไปอีกหลายๆปีนะทุกคน
จ้า
ใช่เลย มารอติดตาม คิว แอนด์ เอ ตอนสี่ทุ่มของเราด้วยนะคะว่าจะเป็นเรื่องอะไ
ว่าจะเป็น อะไร
จ้า
ร
วันก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ เจอกันใหม่ตอนสี่ทุ่มจ้า
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะบ๊ายบ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
าย
ย
ย